ดีค่ะมาเก็บกฐินค่ะเพื่อนๆ ฝักกฐินนี่สิค่ะ เก็บกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งต้นกฐินกันค่ะเพื่อนๆ นั่นค่ะฝักกฐินค่ะเพื่อนๆ เอามาเก็บผักกระถินค่ะ กฐินหลายๆค่ะเพื่อน พุ่นค่ะทางพุ่นอีกก็มีค่ะ ทางพูน หาเก็บผักกระถินค่ะเพื่อนๆเก็บผักกระถินไปกินเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะถ่ายเบิ่งก่อนค่ะ ถ่ายเบิ่งก่อนอยู่สิเก็บ หลายค่ะ กฐินต้นเตี้ยๆค่ะ หลายอยู่ค่ะ นั่นค่ะ ต้นเตี้ยๆน้อยๆนี่ค่ะ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ หลายค่ะ ผักกระถินนะคะเนาะ กฐินน้อยค่ะเพื่อนๆ กฐินน้อย หากินยากค่ะแถวนี้มีแต่กฐินใหญ่ กฐินน้อยบ่ค่อยมีค่ะแบบนี้ เนี่ยค่ะอันนี้บ่ทันได้เป็นเม็ดค่ะ ต้องให้แก่กว่านี้ค่ะอันนี้ยังอ่อนอยู่ อันนี้ก็อ่อนค่ะอ่อนแบบว่า แข็งกินทันได้ค่ะ แข็งกินทันได้ นี่คือกันค่ะ อันนี้ก็ อ่อนพอกินค่ะนี่อ่อนพอกินนะเนี่ยค่ะ อ่อนพอกินกรอบๆนี่ค่ะ แต่ว่าค่อยมักค่ะแบบนี้บ่ค่อยมักมักเป็นฝัก ติดเป็นเม็ดค่ะ อืม นี่มันอ่อนโพดค่ะ สิเอาแบบเป็นฝักล่ะค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ต้นพุ่นเนาะต้นที่แรกท้ายที่แรกล่ะค่ะ สิเอาต้นเป็นฝักค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่พอดีกินค่ะนี่ นี่ค่ะ มาสิหากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดพอดีค่ะนี่ พอดีกินค่ะส่ำนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเนาะ เก็บผักกระถินตอนเย็นๆค่ะสวัสดีค่ะ